ดีค่ะ บ้านชนบทในอเมริกาค่ะ เนื่องด้วยวันก่อน น้องแกะพากันหลุดออกมาหมดเลย 9 ตัว ลุงกับลูกเขยก็มีแนวคิดว่า จะต้องทำรั้วไฟฟ้ากันแล้วแหละ วันนี้คุณลุงไปเตรียมถางหญ้า ป้าอ้อยเดินตามมาดูค่ะ เดินออกมาที่ริมถนน ฝั่งตรงข้ามเป็นป่าเล็กๆ มีต้นหญ้า ดอกหญ้าสวยงามมากทีเดียว ดอกหญ้าเล็กๆ สีสดใส เป็นสีขาวสะอาดตา มีดอกหญ้าสีเหลืองแซมอยู่บ้าง และตรงนี้ก็เป็นดงของแบล็คเบอร์รี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องดูว่าทำรั้วไฟฟ้าเสร็จแล้วป้าอ้อยจะทำอย่างไรกับแบล็คเบอร์รี่ คุณลุงมาถางหญ้าและตัดต้นไม้ที่รั้วออกเพื่อจะดำเนินการทำรั้วพร้อมกับลูกเขย เตรียมไว้ก่อนหากลูกเขยว่างก็จะได้เริ่มต้น แอมมี่ก็มาเฝ้าแหละค่ะ ใครไปทำอะไรที่ไหนก็ตามไปนั่งเฝ้า นี่เป็นถนนรถนะ มีรถวิ่งไปมา แต่แฮมมี่ไม่กลัว เพราะเขาจะยืนอยู่เฉยๆ ไม่วิ่งไปมา ตรงบริเวณรั้วนี่แหละที่มีต้นวอลนัทและก็ต้นแคฝรั่งอยู่ด้วย นี่ต้นนี้คือต้นวอลนัทค่ะ และกำลังออกลูกเป็นปีแรก ต้นหญ้าพริ้วตามลมสวยๆ ก็อยู่ตรงริมทางนี้ และในตรงนี้นี่เองนี่ค่ะ ต้นแอปเปิลป่าออกลูกดกมาก กิ่งย้อยกิ่งห้อย แต่เข้าไปเก็บไม่ได้ เพราะรอบๆต้นแอปเปิลเต็มไปด้วยต้นแบล็คเบอร์รี่ ซึ่งมีแหนหนามแหลมคมมากทีเดียว ต้องหาวิธีเข้าไปเก็บค่ะ จะได้เก็บเอาไปดองไว้กิน อยากเก็บอะไรที่มันเป็นผลไม้แล้วเก็บไปกินได้ อยากเก็บค่ะ ต้นวอลนัทเพิ่งจะโตออกลูกแล้ว แต่กิ่งเนี้ยมันหักลงมา มันน่าจะมีออกลูกอีก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวอลนัทมีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมด บ้านไหนบ้านไหนก็มี แล้วก็ไม่มีใครเขาเก็บกินกันด้วยค่ะ ดอกชิโคนี่สีม่วงกำลังออกดอกกันสะพรั่งตามข้างถนน ริมทาง ในทุ่งหญ้า ตามป่า เป็นฤดูกาลของเขาที่ป้าอ้อยเคยได้ทำคลิปสวยๆ มา2ปีแล้ว ดอกชิโคนี่สีม่วงเต็มทุ่งหลังบ้านทีเดียวค่ะ ดอกลิลลี่ก็ยังสดใสสดสวยอยู่ คงอีกไม่นานที่พวกเขาก็จะหมดวาระไป และรอกลับมาใหม่ปีหน้า แบล็คเบอร์รี่ที่รั้วหน้าบ้านใกล้จะได้เก็บกินแล้วค่ะ ออกสีแดงสดใส ส่วนบรรดาดอกไม้ในแปลงดอกไม้ของป้าอ้อย ก็สลับกันพากันออกดอกมาให้ชื่นชม ดอกไม้ชนิดนี้ออกดอกมาและจากไป ดอกไม้ชนิดใหม่ก็กลับมาให้ได้ชื่นชม เดี๋ยวทำรั้วไฟฟ้าอีกครั้งเมื่อไหร่ป้าอ้อยจะถ่ายทำและพาเพื่อนๆมาชม ว่าเขาทำกันอย่างไร สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน ขอบคุณที่แวะมาบ้านชนบทในอเมริกาด้วยกัน และหวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ.